เจ็ดประโยชน์เม็ดบัว สมุนไพรสำหรับผู้หญิงผู้หญิงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรัฐาศรีสุขนะคะ อดีตนะคะรัฐาเคยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะ อดีตนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันหายแล้วนะคะ มีภาพด้วยนะ นี่ค่ะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ นี่นอนให้คีโมเลยนะคะ ผมร่วงเห็นไหมคะอ่านี่ค่ะ ไม่มีใครเชื่อเลยนะคะ ว่ารัฐาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะ ต่อมน้ำเหลืองนะสำคัญมากๆเลยนะ ค่ะมันไปทั่วร่างกายเลยนะรัฐาหายได้นะหนึ่งในร้อยเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาให้ความรู้อีกแล้วค่ะ เม็ดบัว เม็ดบัวเป็นยังไงคะ เคยทานไหมคะทุกท่านเคยทานไหม ไปหามาทานเลยนะ ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะ เป็นสมุนไพรนะ เหมาะสำหรับผู้หญิงผู้หญิงเลยนะคะ ควรฟังให้ดีเลยนะคะ เม็ดบัวค่ะเป็นธัญพืชที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ไม่ว่าจะเป็นเกลือแร่ ไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสแมกนีเซียมเยอะมากๆเลยค่ะ ไปหามาทานเลยนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยทำให้เราอิ่มเร็วแล้วมีไขมันต่ำมากทานแล้วไม่อ้วน <laughs> ค่ะเม็ดบัวค่ะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลูกบัว ลูกบัวนะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นส่วนเมล็ดนะคะ ที่อยู่ในผลของฝักบัวของอะไรอะบัวหลวงอะบัวหลวงอะที่เรามาไหว้พระกันนะคะเนี่ยแหละนี่แหละค่ะอ่ามีลักษณะค่ะ เป็นเม็ดกลมๆเป็นเม็ดกลมๆนะคะ เนื้อด้านในเนี่ยนะคะเขาจะแบบสีเหลืองๆอมเหลืองๆหน่อยๆนะคะอ่ารสชาติเขาก็แบบจะมันๆนะคะจะมันๆฝาดๆเล็กน้อยนี่ค่ะ แกะออกมาแล้วข้างในนะคะเขาจะมีแกนกลางด้วยนะคะ ทานนะคะเขาจะมีแกนกลางทานเลยนะคะ ประโยชน์เขาจะเยอะมากๆเลยในแกะออกมาแล้วเป็นสีขาวๆนี่ค่ะเขาก็จะมีแบบเหลืองๆมีไส้เห็นไหมคะนี่แหละ หามาทานเลยนะคะ เนี่ยบางคนทิ้งเพราะว่าเขาจะขมๆฝาดๆทานเลยค่ะ ประโยชน์เยอะมากๆอ๋ออืมอร่อยนะคะ มันๆค่ะ ไปหามาทานค่ะเจ็ดประโยชน์เลยค่ะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เม็ดบัวช่วยป้องกันโรคมะเร็งอะไรคะ ตอบมาค่ะ ตอบดีๆมีรางวัล มะเร็งอะไรเอ่ย ป้องกันโรคมะเร็งติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลา ป้องกันโรคมะเร็งตับ ตับ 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 ค่ะใครที่ไม่อยากเป็นมะเร็งตับไปหามาทานเดี๋ยวนี้เลยนะคะดีจริงๆเลยนะคะอ้าว ประโยชน์ข้อที่สองค่ะ เม็ดบัวค่ะมีสรรพคุณบำรุงร่างกายบำรุงเลือด ทำให้เลือดเราหมุนเวียนได้สะดวกดีขึ้นเลยนะคะ ข้อที่สามเลยค่ะเม็ดบัวมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งการเกิด การเกิดเซลล์มะเร็งได้ สุดยอด และก็ช่วยลดความเสี่ยงของเซลล์ต่างๆได้ช่วยลดความเสื่อมอะค่ะความเสื่อมอะค่ะในในร่างกายเราได้ ข้อที่สี่ช่วยชะลอวัย ช่วยชะลอวัยทำให้ผิวพรรณเราเต่งตึงได้ ต้องทานเยอะๆละ <laughs> ทานเลยนะคะข้อที่ห้าเม็ดบัวเนี่ยค่ะเขาจะมีสาร ช่วยขยายหลอดเลือดได้ทำให้เลือดเราเนี่ยค่ะไปเลี้ยงหัวใจอ่ะทำให้หัวใจเราทำงานได้ดีขึ้นนะอืมอย่าให้หัวใจหยุดเต้นเด็ดขาดนะ <laughs> ข้อที่หกเลยค่ะ สำหรับผู้หญิงผู้หญิงเลยนะคะช่วยทำให้ประจำเดือนคุณมาปกติ ใครที่ประจำเดือนคุณคาดเคลื่อนนะคะเมื่อก่อนรัฐาก็มามาแบบมาวันที่หนึ่งบ้างไปวันที่ห้าไปวันที่สิบคาดเคลื่อนตลอดค่ะอ่าแต่ตอนนี้พอให้คีโมแล้วนะประจำเดือนหายไปเลยค่ะกลายเป็นไม่มีประจำเดือนแล้วนะคะอืมแต่ก็ไม่ดีนะหมดเร็วก็ไม่ดีนะคะแล้วถาหมดเมนนะคะหมดประจำเดือนอายุสี่สิบเก้าไม่ดีนะเขาบอกต้องหมดประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้าไปแล้วจะดีบางคนอ่ะสี่สิบห้าประจำเดือนหมดแล้วไม่ดีค่ะฮอร์โมนต่างๆในร่างกายคุณก็แบบเสื่อมเร็วอ่ะอ๋อ ค่ะต่อมาข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายเลยค่ะช่วยบำรุงครรภ์ ผู้หญิงค่ะที่ตั้งครรภ์นะคะก็จะทำให้คุณน่ะคลอดง่ายเมื่อคลอดออกมาแล้วก็จะทำให้มดลูกคุณเนี่ยค่ะเข้าอู่ไวเข้าอู่ได้เร็วขึ้นด้วยนะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ค่ะมีประโยชน์ไหมคะอย่าลืมนะคะฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้บ้างนะคะถ้าชอบนะคะฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรักด้วยนะ อย่าลืมค่ะอย่าลืมกดติดตามให้rathaด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทริปต่อไปนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้rathaไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ